มื้อนี้ก็สิมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเฮ็ดงานหยัง ตอนนี้เฟิร์นก็เป็นบุรุษไปรษณีย์นะคะ ส่งจดหมายตามบ้าน ในป่าในดงก็เคยไปส่งนะคะ ห่าลางเทื่อก็เจอหมาเห่า สิฮ้องสิไห้ โตบักใหญ่หนึ่ง ตอนแรกๆ เฮาก็ท้ออยู่เด้ เฮาสิเฮ็ดได้บ่น้อ จักรยานมันคือใหญ่แท้ ขาข้อยสิฮอดบ่ แต่ว่าพอเห็นเพื่อนร่วมงานผู้หญิงแล้ว เอ้า เขาก็โตส่ำเฮานี่หว่า ก็เลย อ่ะ ลองทำดู ขาก็บ่ฮอดดอกพี่น้อง ได้กระโดดลงเอา ตอนฝึกงานเขาก็สิมีคนฝึกไปนำกันกับเฮานะคะ ขี่จักรยานสองคนนั่นล่ะไปตะล่อนตะล่อน พอฝึกงานแล้วเฮาก็สิได้ไปส่งเองผู้เดียว ขี่จักรยานไปคนเดียว เฟิร์นเพิ่นสมัครงานไปช่วงอันคริสต์มาสพอดีเนาะ จดหมายหลายคัก ห้า หก เจ็ด แปด กระสอบ ข้อยละอยากสิลาออก หนักแฮง หนักจนจอดจักรยานไว้ จักรยานล้ม ล้มบ่พอฝนยังตกหนักอีกแหมพี่น้อง แล้วจดหมายของเขาน่ะก็เปียก ข้อยก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดแล้ว ข้อยก็ส่งไปเลย ก็เลยถามเพื่อนร่วมงานว่า เอ้า จดหมายเปียกก็ส่งเลยบ่ เขาเลยว่า ก็ส่งโลดตั่ว เฮาควบคุมอากาศบ่ได้แหม ตอนนั้นย่างแต่ละมื้อนี่ 5 ชั่วโมง ห่าลางเทื่อโชคดีเจอบันไดอีก แต่ก็อดทนมาได้จนได้ซื้อบ้านหลังนี้นำกันกับแฟน เป็นบ้านที่เก่ามาก ต้องได้ปรับปรุงใหม่เบิดเลย แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้า